โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์โอซาคูนะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์โอซาคูนี้นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟแนวรวบสุดมันนะครับ <laughs> สำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยจะเป็นลูกซองเน้นๆเลยนะครับ ทุกคนก็ทุกโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นลูกซองนะครับ โอเค 50 บาทนะครับ เติม 50 บาทจะได้เซต53 เซตนะครับถัดมาจะเป็น 90 นะครับ เติม 90 ก็จะได้เป็นกระเป๋านะครับ ถัดมาจะเป็นตัวละครกิมจอนะครับ ราคาอยู่ที่ 150 บาทนะครับก็ถัดมาอีกก็จะเป็น 300 500 แล้วก็เซตพันนั่นเองนะครับ สูงสุดเนี่ยจะเป็น 2,000 นะครับที่เล่นในคลิปนี้นะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับก็น่าจะยังแจกอยู่นะทุกคนใครที่อยากเล่นอยากลองเนี่ยก็สามารถตามกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ด้านล่างเนาะประมาณนี้แล้วก็สำหรับอันนี้จะเป็นรูป 2,000 นั่นเองนะครับเป็นตัวละคร 2,000 แล้วก็เซต 2,000 เนาะเบียร์คุรันนะครับก็เป็นเซตที่เล่นในคลิปนี้เลยนะครับน่าจะแจกอยู่นะครับตามไปเล่นกันได้นะครับทุกคนประมาณนี้แนวลูกซองนะครับแล้วก็สำหรับอันนี้จะเป็นตัวละครเช่านะครับตัวละครเช่าก็จะมีราคาตามนี้เลย 20 บาท 1 วันนะครับ 50 บาท 3 วัน แล้วก็ 90 บาท 7 วันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน
2x มาแล้วเว้ย 2x มาแล้วยาว
<laughs> เฮ้ยเอ้ย
สวัสดีครับพี่ 2x ครับสวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับ
รอยิงอยู่นะครับ
ครับ
อ้าวพ่อมึง
เอาพ่อมึงดิ
โอ้ย
แม่มึงเนี่ยเอาแม่มึงดิแม่มึงอ่ะ
เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลย
มันจะไหวหรือเปล่ามันจะมีใครไหวกับกูเปล่าวะเอางี้เลย
ใจเย็นน้องอั๋น
อ้วนพูดไม่หยุดเลยว่ะอ้วน
อั๋นโหดที่สุดละ โอ้ย เฮ้ยเมาส์เป็นเหี้ยอะไรวะ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแรงแท้
ใจ มีโอกาสเอาตายนะเอาตายนะที่นี่หลุดโซนหลุดโซนเว้ยหลุดโซนเว้ยเฮ้ย กูนี่มันแผ่วพราวจริงๆว่ะ
โอ้ โอ้ย โอ้ อึดจังอะ
แผ่วพราวนะแผ่วพราวเหรอ แผ่วพราวก็ไม่ไหวหรอกนะ แผ่วพราวเหรอแผ่วพราวเหรอแผ่วพราวเหรอ
โอ้แต่ละองค์
เหี้ยอะไรเอ่ยโง่
โอ้โหไอ้เหี้ยมันมีแต่ตัวอึดๆอ่ะไอ้เหี้ยแล้วซองมัน8 นัดไอ้เหี้ยเอ้ย ตายไปหลายรอบด้วยนะประเด็นอ่ะ แอดมินช่วยด้วยนะกันนะคลิปนี้
โหโหโห
โอ้
โหลโหลพิกเกอร์ไปไหนเฮ้ย
มาดิมาดิ
เฮ้ย เฮ้ยสวนดิ
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
สวนดิแน่
อ้วนเขาเบ็ดเขาเบ็ดมึงอะเขาเบ็ดป้ามึงเขา
ไหว
มาดิ
เลยวิ่งหนี
เปล่าเว้ยไหวเปล่าเฮ้ย
เขาเบ็ดป้ามึงอะอ้วน
มาดิ
เฮ้ย
เขาเลยวิ่งหนี
ไหวเปล่า ไหวเปล่าอัน
นี่ไงไหวเปล่าไอ้เหี้ยล่วง
เฮ้ย มันขึ้นจังวะ
โอ้ยแป๊บนึง เอ้ยอย่าเพิ่งแอดโอ้ เมื่อกี้วัดเวทเลยนะนี่
กูรู้สึกว่าไอ้อ่านยังปอกไอ้พวกนี้อีกนะ
เอ้ยไม่ไหวพี่ก็แตกเว้ย
ยังไม่ใช่
พี่เกล
ตาย ไหน ที่เธอที่มันนะแต่บางจังหวะมันกว่าจะตายวะ
วู้ฮู้วู้ฮู้ไหวเปล่าวะไหว
เอาไม่ดับ
อะไรอะไรนะโหล
อะไร
เฮ้ยไม่ดับปะวะ
เอาอ้วนไม่ดับเป็นเปล่าเอ้ยไม่ใช่
ตาย
เฮ้ย
สวยแอดมิน ผมว่าน่าจะเพิ่มกระสุนเป็นสัก20 นัดนะ น่าจะกำลังโอเคเลย มันยิงตายไวแหละ กัดขังได้ปะ โอ้ย เอาสวยแอดมินมันก็เอาเรื่องนะเนี่ย
เฮ้ยให้หัวทุกเพชร
โหลโหลโหลครับหาตี้ครับฮัลโหล
โอ้
ตายสวยโอ้ยแอดมินอย่างคม
แหวนเป็นมึงคมไป
<laughs> คมหรือฟังก์ชัน <laughs> ไม่รู้นะ
แอดมินแม่งเอาสุดจัดเลย
เฮ้ยสวยสวยสวยน้องชายเฮ้ยมีคนตี้กูมา
ที่ไหนที่ไหนครับเลขหนึ่งเลขหนึ่งที่ไหน
มาเด้ ออกมา
เลขหนึ่งเลขหนึ่งที่ไหนน้อง
ผมออกมา ปึ๊บ
มาว่ะเฮียเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้
ที่กูไปไหนหมดวะนี่
มาดิอันโน้นหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูไปแล้ว
อุ้ยล็อกมันดีอย่างนี้นี่เอง
โคตรมันนะครับพี่โคตรมันเลยอ่ะใช่ไหม อ้าว
ล็อกมันดีแบบนี้นี่เองโอ้โหเฮ้ย
โคตรนัวเนียหนุ่มนะจำไปเลยอ่ะ
ล็อกมันโคตรมันน่ะเดี๋ยวลองดู มา ฟังก์ชันล็อก ไป ตายสวย ตาย ตายไอ้เฮียดูฟังก์ชันไอ้เฮียเก็บหมด
โหเป็นลมกันหมดเลยอ่ะ
เอ้
เฮีย
ยกูว่า2X แปลกๆแล้วนะ
โหมันยิงกูสองนัดตายเลยอ่ะ
เปิดล็อกก็เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูจะตาย
กูว่าเฮียกูเขาแปลกๆแล้วนะ
อุ้ย อะไรน้อง
ว้าว
ตัวเอง
ว้าว
ว้าว ไอ้เหี้ยจะโป แอดมินทำงานด่วน
ไปไหนแล้ววะ
กูจะโปแอดมินทำงานด่วน
เอ้า อ๋ออยู่นี่เหรอ รอดิรอมันรอมันรอมัน
ว้าว
โอ้ยเชี่ยมันล็อก กดมันล็อกตัวในเซฟ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตาย ไอ้บินเพิ่มกระสุนหน่อยได้ไหมวะไอ้เชี่ยผมว่ามันไม่มันว่ะ ต้องเพิ่มไปสัก12 นัด20 นัดอย่างเงี้ย ลั่นๆเลย ขอ แม็กชุดเดียวแบบเนี้ยขอแบบแม็กชุดเดียวอ่ะ โคตรมัน ไปไหนแล้ววะ เจ็บเจ็บเจ็บ แอดมินกูมีของเหมือนกู
ใจ มีโอกาสไหม
น่าจะมีนะผมว่า
ไหวปะวะไหวปะวะเฮ้ยไหวปะ
โอ้ย
มาเดี๋ยวกูนำทัพเองมา
มาดิ โอ้ โอ้ยอึดจังวะ ไม่มีแต่ตัวอึด เฮ้ยโอ้โหไอ้โล่เขียวมันถึกจังวะไอ้เหี้ย
อ้าว เปียย่องอยู่
ไอ้ยศโล่เขียวอะยังอึดอะ
โอ้ยอ้วนสันดานไม่ดีเลย
เป็นธรรมดาแล้วกัน เหมือนรู้สึกว่ามันร้อง ถ้าเล่นธรรมดาก็ต้องหาจังหวะดีๆนะแบบนี้ไม่ไหว โอ้ยโอ้ย ตาย มาเดี๋ยวเต็มอ้อมตึก
โง่เหี้ย
แอดมินไปไหนวะเฮ้ยแอดมิน
แค่ของหมดมาหน้าคางเด้อ
โอเค พี่จะหมดละ เดี๋ยวไปเอาเพิ่ม
แล้วถ้าเจมกับอั๋นนี่ใครโนหนึ่งกว่ากันอ่ะ
มันก็ต้องเกมเลยครับ
แอดมินปั่นละ เนี่ยไอโล่เขียวมันอึดจังวะไอ้เหี้ยเลือดมัน83
มาดิมาดิมาดิเอาบ้าเอื้ออ้วนเอาปะ
แอดจัด
โอ้
กูเตะให้ไขมันลดเลยเอาปะ
รออะไรอ่ะไอ้เหี้ยเตะหอม
ไอ้เหี้ยคอดำเอาปะล่ะไอ้ควาย
มาต่อมาต่อ
จับเตะหอมมาไอ้เหี้ยอ่านนะ
ให้ครบให้ครบ
ฟันไม่แปรงคอไม่ขัดไอ้ควาย
รออะไรไอ้เหี้ยน้ำอาบ้าง
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ดิมึงอ้วนอ่ะ
กูบอกเลยใครซื้อเก้าอี้ต่อยอ่านนี่เหม็นเปรี้ยวจัดเลยนะ
พร้อมลบแอดมิน
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยถอดเสื้อเล่นทุกวันเลย
เดี๋ยวไปต่อ
จัดมวย 1-1เอาไหมจัดมวย1-1นะ
ว้า
กูเริ่มเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยเลยผมเล่นมานานสักพักอยู่นั่นแหละ
ว้าย ไม่พูดต่อเย้าหยอไม่พูดต่อเย้า
พูดเยอะจัดเลย
เอาแอดมิน
หยอโคตรแพรวพราวไอ้น้อง มึงนี่มันแพรวพราวจริงๆเลยนะเว้ย
ไม่เอามาบอกเหม็นเปรี้ยวไอ้เหี้ย
โหลเหม็นปากอย่ามาพูดใกล้
พ่อมึงอย่าแหลมไอ้เหี้ย
รออะไร
ข้างนอก
เด็กเหี้ยทั้งหลาย
มาดิเบโครัน
อ่ะ
อย่าแหลม
บอกเหม็นเปรี้ยวอ่ะโอ้โหถอดเสื้อเล่นทุกวันเลย
ว้าว รู้ได้ไงอ่ะ
ตาย
กลิ่นน่าจะทะลุออกมา
รู้ได้ไงอ่ะ
เก็บบ้างเก็บบ้าง ไอ้เหี้ย
มึงดูแลบ้างนะข้างโครงข้าง
เขาก็พูดอยู่
รู้ได้ไง
ขาไอ้
ว่ากินทะลุ
อ่
ควาย
เขาก็
ะ
พูดอยู่กินทะลุมึงเอออะไรเนี่ย
ฮะ
เงียบเงียบ
เออพ่อมึงอย่าเสือกไอเด็กเหี้ย
เก็บบ้างแล้วก็เก็บครั้งได้เลยไง
แม่มึงอ่ะแม่มึงอ่ะ
แม่มึงอ่ะมึงอีกตัวมึงอีกตัวมึงอีกตัวอย่าเสือกมึงอ่ะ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 
เหี้ยลูกกะหรี่ควาย แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยลูกกะหรี่ควายเลยอ่ะควายเลยอ่ะ
กูหมายถึงมึงอ่ะอย่าเสือกมึงอ่ะมึง
ควายเลยอ่ะควายเลยอ่ะ
เอาเรียบร้อยแอดมินแม่งเอาเรื่องเหรอแม่งคมจัดอะ
โอ้เหี้ย
โอ้ดูดิไอ้เหี้ยแอดมินแม่งยังเอาแม่งฟังก์ชันนะบอกว่าแอดมินฟังก์ชัน
แม่มึงอ่ะอย่าเสือกเอางี้ดีกว่า
ร้อยทั้งร้อย120เลยแล้วกัน
แม่มึงอ่ะแม่มึงมาเกิดกับ
ไม่ร้อยทั้งร้อยอะ
อย่าเสือก
ชีวิตกูมึง
แอดมินแม่ง
อย่าเสือก
รู้ปะแม่
ฟังก์ชัน
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเงือกสั่นเดี๋ยวเงือกสั่นอย่าเสือกเดี๋ยวเงือกสั่นกูทืบปากให้ด้วย
มึงอ่ะมาเป็นชู้เนี่ยไอ้เหี้ย ควาย
เย้ยังเสี่ยว
โอ้ดู
มาดิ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 
เลยเหี้ยคำคมยังเสี่ยวเลย
ตาย
อ้วนยกขาขึ้นเหรอ
ดูดิ
เอ๊ะ
โอ้ดูดิมึงดูโอ้ย
ทืบปากให้ด้วย
เออไอสัตว์เย็ดแม่
คำคมยังเสี่ยว
คำคมพ่อมึงอ่ะกูไม่ได้พูดคำคมสักอย่างเลยควาย
อ๋อ อ๋ออ๋อเหรออ๋อ
ตีโพยตีพายแถวบ้านเรียก
อ๋ออ๋อ
ใครอะใคร
เค
ไอ้มีล็อกหัวทำไมอะ
อุ้ยกูยิบแอดมินกูยิบ
ไอ้มีเปิดล็อกหัวไหมอะ
แอดมินแม่งเอาเรื่องจัด
เสือกเขาอีกอ่ะเสือกเขาอีกอ่ะ
เอาขู่อะไรอะ
เสือกเขาอีกอ่ะ
เอาแหลมอะไร
ยี่อะไร
ไอ้นี่แถวบ้านไม่ค่อยมีคน
อะไอ้อ้วนแหลมอะไรอะเอา
อ้วนอ้วนอ้วน
ไอ้อ้วนแหลมอะไร
คุยด้วยเว้ยชอบเสือก
อ้วนจะแหลมอ้วนอ้วนตัวก็กลมมึงจะแหลมได้เนี่ย
อ้วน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 
โอ้ยโอ้ย
ไอ้อ้วนมึงจะแหลมได้เนี่ยตัวก็กลม
ต่ออะไรอะแหลมไม่พัก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาอ้วนไม่แหลมแล้วเหรออ้วน
มึงห่างกันจังวะเอางี้เลย
รออะไรอะมันเล่นเกมไหมไม่อินนี่ ใช่ป่ะอ้วน
เอาดิ
เล่นตลกให้อ้วนดูหน่อย
ไอ้เหี้ยนี่ตีสีไอ้เหี้ยนี่ตีสีไอ้สัตว์อ้วนพ่อมึงอะ
อ้วนแม่มึงไอ้เหี้ยมึงอ้วนไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยเออ
ที่กูอ้วนกูแดกพ่อมึงเข้าไปด้วยอะตอนเนี้ยอิ่มจัดอะ
โอ้
ลองไอ้เหี้ยลองตีซี่เหี้ยมันจะอยากรู้จักไอ้โง่
ตายไอ้เหี้ยเนี่ยอึดผมบอกเลยถ้าไม่มี
ไอ้เหี้ยว่าคอดำ
โหลครับ
แอดมินช่วยนะ
ชนะทางหลัง
แอดมินเปิด
ผมแตก
มึงเหรอไอ้ควาย
ล็อกไว้ครับฮัลโหลครับเคลียร์ดิต้องเคลียร์หน่อยนะ
เรื่องของเขาไอ้ควาย
รออะไรไว้ก้อนเลยนะไอ้เหี้ยไว้ก้อนเลยนะป้อมเหม็นเปรี้ยวเงี้ยไว้ก้อนเนี่ย
เสือกอีกอันนี้ไอ้กูคุยกับบุคคลที่สองอยู่บุคคลที่สามเสือกไหมวะ งงเว้ยไอ้เหี้ยบุคคลที่สามเสือกมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
มึงงงเหี้ยอะไรมึงงงเหี้ยอะไรมึงงงเหี้ย
เอา
สนทนากัน
ชนะกูไอ้เหี้ย
อะไรมึงงงเหี้ยอะไร
สองคนเนี่ย
โง่ไอ้เหี้ยเอ๋ยควาย
เหี้ยอ้วนเหี้ยสมองก็ไม่มีควาย
รออะไรเหี้ย
อ้วนเนี่ยไม่มีสมองอีกสัตว์มีแต่ไขมันในปัญญาอ่อนไอ้ควาย
ปิดหูปิดไม้
โอ้
เรียบร้อยดีเรียบร้อยดีสู้ไม่ไหวแล้ว
ปิดหูปิดไม้
เรียบร้อยดีสู้ไม่ไหวแล้ว
ปิดหูปิดไม้เว้ย
โอ้โห
รั่วเหี้ยสู้ไม่ไหวแล้ว
รัวพ่อมึงอะ
แม่มึงไอ้เหี้ยอ้วน
มาดิ
แม่มึงอะ
กดค้างกูกดค้าง
อยู่ได้ไงอะ
เอ้า
เอ้าก็มึงเปิดกล้องให้ดูอะ
เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยพูดไม่คิดเลยเหี้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
กูกดค้าง
รู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อไม่เหลือใครแล้วโอ้ยเฮีย
ไอ้หลงมึงจะทำเสียงแอลแบลทำเหี้ยอะไรไว้อ้วนนะ
เบ้าเหมือนแม่มึงอะ
ไม่คือ สู้ไม่ไหวแล้วในใจคือเจ็บอะ
โอ้
โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะอยากร้องไห้อ่ะ
รออะไรอะเหี้ยจะพูดแอปไงพูดแอปว่าไม่เจ็บอะไรประมาณนั้นอะ
มึงแล้นแหล่ไงเหี้ยอ้วนไอ้ควาย
เงียบดิ เงื้อ เงียบดิสัตว์ และแหล่ไอ้เหี้ยตอแหล่ไอ้เหี้ยลุยชูไอ้โง่
โอ้ โอ้ย
เอาเจ็บดิ
ใจเย็นกันนะครับเฮีย
เอาเงียบไหมอะโห
ไอ้เย็ดแม่
ไม่อยาก
เอา
ควายตาย
เอาไอ้
เหี้ยโอ้
เหี้ยอ้วนเหี้ยปัญญาอ่อนไม่มีสมองไอ้
ควาย ล่วง
เหี้ยโง่จัดเลย
ควายตัวแต่ตัวไอ้เหี้ยมีแต่
ตาย
ควยรับอะ
ไขมันนะมึงอ่ะไม่มีสมองเลยควาย
วิ่งมารับลูกกระสุนไอ้เหี้ย
เหี้ยลูกหลี่
โอ้ย
ควายแต่ว่า
สัตว์เป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้หน้าหี
ไม่ถ้าจับหนึ่งหนึ่งกันใครจะชนะน่ะ
มาดิ
ไม่รู้ว่าได้หมดผมก็ได้ทุกไซส์อ่ะ
โอ้โห
ได้พ่อมึงเนี่ย
เอาไหมล่ะ
ไอ้บัฟผม
โอ้ยใจเย็น
อ่านเอาไหมหนึ่งหนึ่งกันเลย
อยากเจออ่ะอยากเจออ่ะแค่นั้นแหละ
โอ้ยเฮียนี่มันอึดจังวะ
มาวะ
เอามาเลยไหมล่ะ
กูเห็นมึงเก่ง
ดึงเลย
เหี้ย
ทุกเซิร์ฟอ่ะไอ้อ้วน
แอดดึงเลย
อ่ะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดร้าน
เออ
มาวะ
สวย
ทองให้
ไอ้ไก่มาวะไอ้ไก่
แดกอะไรเข้าไปวะ
มึงใครเนี่ยมานั่งตีซีกูเดี๋ยวกูกระทืบปากให้ด้วย
เขาอยากรู้จักมึงยังเขาอยากรู้จักมึง
เออเอาดิ
กูไม่ได้ตีสีมึงครับไอ้ควาย
ยังถามหน่อยดิ เขาอยากรู้จักมึงไหมไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ตีสีมึงครับมึงสำคัญตัวแล้วไอ้อ้วน
มานั่งตีซีป่ะ
ไม่
สำคัญตัวมากอ่ะ
ได้ตีสีมึงสำคัญตัว
อย่าทะเลาะกันเฮ้ย
รอ
กู
หรอ
อะไร
ชิว
มึงสำคัญตัวหรอไอ้อ้วน
คลิปกูเป็นคลิปทะเลาะกันเหรอวะเฮ้ยใจเย็น
รออะไรอ่ะมานั่งตีสีกู
เอาดิอ่ะ
เอามาดิมาดิ
มาดิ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 มา
ตั้งโลตั้งโลตั้งโล
เอาตั้งโลดิตั้งโลดิ
ชิบหายละแอดมินดึงละ
เฮ้ยแอดอยากดูแอดอยากดูแอดอยากดู
แอดมินแม่งเช็ค
อย่าเสือกอย่า
ไหน
ไอสัตว์
เสือกเดี๋ยวเหงือกสั่น
ไหนไหน
มึงตั้งโลกันดิ
ในสัตว์
แอดอยากดูแอดอยากดู
เอามาดิมาดิไอ้ไก่มา
ไม่ใช่อะไร
สวยสวยอยากดู
เอากูไปบ้างได้ไหมแอดมิน
โอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
อะไรอ่ะทำไม
โอ้โห
กูบอกเลย
ตายโง่ยังอ่ะทำไมตายโง่ยังอ่ะ
วิ่งไปเองก็ได้วะ
เอาแล้ว
ไม่เอาโง่เล่นงี้ไว้ก่อนนะเล่นงี้ไว้ก่อนพอเลยพอเลย
ไม่มีให้แก้มือเลยเหรอไม่มีให้แก้มือเลยเหรอ
รออะไรอ่ะ เล่นงี้พอเลยเล่นงี้พอเลยเยอะ
เอาดิเอาดิอยากเห็นอยากเห็น เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เฮ้ยหลอกเอ็กซ์พึ่งดิหลอกเอ็กซ์พึ่ง
โอ้
อย่าเพิ่งยิง
ดิหลอกเอ็กซ์
เฮ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ยเอา
ขอโทษ ขอโทษขอโทษเดี๋ยว
แอดจะดูเขาตีกันจะดูเขาตีกัน
ไหนอยากเห็นหนึ่งหนึ่ง
เออขอโทษขอโทษ
เฮ้ยใครยิงกู
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งยิงเอา
อย่าดูเขาตีกันอย่าดูเขาตีกัน
อ่ะ
เอามาดิมาดิไอ้ไก่มาดิ
ไหนไหน
ไอ้เหี้ยงานแก้ก็ต้องมีดิ
มึงมาดิ
ไหนอยาก
มาดิ
ไอ้เด็กเหี้ย
ดูอยากดูอยากดูไหน
ได้เรื่อยๆก็มึงอ่ะ
มาดิมาดิมาดิ
มาดิมาดิไอ้ไก่มาดิไอ้ไก่
ชุดเดียวพออ่ะก็มึงอ่ะ
มาดิอ่านมา
ไหนไหนไหน
อ้าวใครยิงกูพองตายอ้าว
มา
ได้มึงกับกูใช่ไหมเอ้ยมึงไปไกลๆดิ
อ้าว
เอ้า
ไอ้เหี้ยเกะกะ
มาดิเนี่ยไอ้อันยังป่อเลยเว้ยไอ้เหี้ยแต่คนอื่นแม่งอึดชิบหาย
โอ้โหร้อน ร้อนดิ โอ้สองเอ็กซ์ยิงมันร้อนดิสองเอ็กซ์ยิงมันร้อนเออเลยเนี่ยมันล้นหมดเลยเนี่ย
เนี่ยดูดิไอ้เหี้ย
โง่เหี้ย
มันยิงกูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
มาดิมาดิมาดิ
รอกูดิ
กูเหนื่อยว่ะกูต้องกูยิงไอ้อันแต่ไอ้เหี้ยนี่มันใส่กูทุกเมช
โหมึงมาใหม่ดิมึงดึงใหม่ดิเร็วๆแอดมินมึงให้ไวเลย
yes แม่
ฉุดละฉุดละ มามึงมาใหม่ดิไอพวกไก่มึงออกไปไกลๆ
ยี
กระจอกไอ้ควาย
ดิไป
ขอแก้ดิขอแก้ดิ
โง่
แล้วมึงจะเบิ้ลทำยี่
ไกลๆไป
มึงให้ไวเลยแอดมินให้ไวเลย
อะไรอ่ะ
มึงยังไม่ยิงสักแม็กเลย
โง่มาโง่มาโง่มาเหี้ย
มามึงมาใหม่มามึงมาใหม่มา
เออสวยแอดมิน
ตัวไหนพร้อมมา
มึงกับกูปะมึงกับกูปะมึงกับกูไป
มากูเอง
มึง เลยตัวแรกเลยมึง
ดึงหน่อยแอดดึงหน่อยแอด
มาดิมาดิ
ไปก่อนเลย
ดึงหน่อย
มึงไปตายก่อนเลยไป
มาดิ
แอดดึงหน่อยแอด
มาเดี๋ยวอัน
มามาตรงนี้มาตรงนี้มานี่
มาตรงนี้ใช่ปะ
แอดมินดึงหน่อยแอดมิน
มาดิ กูกับมึงขอแก้มือดิ
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่เคยจะคิดชนะใครเลยใช่ปะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหรอก
เฮ้ยเวอร์มาดิ
มึงให้ไวเลยมึงให้ไวเลยมึงให้ไวเลยรีบดึงเลยรีบดึงเลย สัตว์กูไม่สนใจแล้วกูนัวแม่งเลย
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก
กูนัวแม่งเลยแตกควาย
โอ้โห โอ้ ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยนั่นก็อึดเหลือเกิน